วิธีการถอดถุงมือกันเชื้อเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อจากผู้บาดเจ็บเป็นยังไงเรามาดูกัน สวัสดีครับพบกับพวกเรา Valor Tactical Channel และรายการ Gear Tips และผมโปพิธีกรดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงถุงมือไนไตรสำหรับการแพทย์มันมีประโยชน์ยังไงทำไมต้องเป็นถุงมือไนไตรข้อแรกเลยคือถุงมือไนไตรเนี่ยถูกสร้างมาให้มีความยืดหยุ่นและเหนียวกว่าถุงมืออนามัยอื่นๆอย่างที่เราเห็นมันจะเป็นสีขาวขุ่นๆพอเวลาดึงคืนหรือใช้อะไรไปนิดหน่อยมันก็จะขาด 2 การใช้ถุงมือในการแพทย์เราจะต้องมีการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือของเหลวอื่นๆจากร่างกายผู้บาดเจ็บที่เราช่วยเหลือถุงมือตัวนี้แหละจะช่วยป้องกันให้เราไม่ติดเชื้อจากการช่วยเหลือคล้ายๆคุณสมบัติกันน้ำก็คือมันจะทำให้เชื้อเกาะติดอยู่แค่ผิวถุงมือหรือไม่ซึมออกไปไหนถุงมือในตลาดตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3สีเราจะเห็นคุ้นเคยตากันดีก็คือถุงมือสีฟ้าหรือสีเขียวนะครับผมซึ่งใช้ในการแพทย์สามารถช่วยตรวจหาบาดแผลและมองเห็นเลือดหรือสารคัดหลั่งอื่นๆได้เด่นชัดซึ่งถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ถูกฝึกมาอย่างดีอาจจะไม่ได้มีความตื่นตระหนกกับสีเลือดอะไรพวกนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นในทางการทหารหรือพลเรือนใช้ทั่วไปอย่างถุงมือ2ตัวนี้ของ North American ที่ประกอบมาในชุด IFAK เนี่ยสีทรายเนี่ยจะสัมผัสเลือดออกมาปุ๊บจะทำให้สีเลือดออกมาเป็นสีตุ่นนิดนึงซึ่งจะช่วยลดความตื่นตระหนกได้แต่ยังสามารถระบุได้ว่าเป็นเลือดกับสีดำทำให้สีเลือดสีแดงเนี่ยหายไปเลยแต่ยังสามารถระบุได้ว่าเป็นของเหลวแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นของเหลวชนิดใดก็คือมันจะมีลักษณะเป็นเลื่อมเมื่อเวลาไปสัมผัสเลือดกลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวิธีการถอดถุงมือกันเชื้ออย่างปลอดภัยโดยที่ลดโอกาสการที่เชื้อเนี่ยจะกระเด็นมาโดนผิวหนังเราหรือเราอาจจะมีบาดแผลถลอกนิดๆหน่อยๆซึ่งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อได้นะครับผมไปดูกันเลย วิธีการแรกเริ่มเลยก็คือมองหาพื้นที่บริเวณข้อมือที่ไม่มีเชื้อหรือว่าเลือดของผู้บาดเจ็บติดมาอย่างเช่นผมเลือกตรงนี้ละกันหรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะหยิกขึ้นมา ปึ๊บหยิกขึ้นมาให้เกิดช่องอากาศใต้ตรงนี้นะครับผมพอเสร็จแล้วปุ๊บเอานิ้วโป้งล้วงเข้าไปนี่สังเกตเห็นไหมพอนิ้วโป้งล้วงขึ้นไปปุ๊บ เราก็ลูดกลับออกมา จะสังเกตนะว่าผมยังไม่สัมผัสกับภายนอกของถุงมือเลยเพราะว่าถุงมือได้กลับด้านลงแล้ว ในระหว่างนั้นมือขวาก็ขยำเพื่อให้เชื้อ หุ้มอยู่ในมือขวานะครับเช่นเคยมองหาพื้นที่บริเวณข้อมือที่ไม่มีเลือดหรือเชื้อติดบนนะครับหยิก แล้วก็กวักเข้ามาเช่นเคยตรงนี้ยังมีถุงมือกันเชื้ออันเดิมอยู่นะข้างซ้ายปุ๊บลูดออกมา ปุ๊บจะเห็นได้ว่าถุงมือกลับด้านออกมาอย่างนี้และผมก็ยังปลอดภัยจากเชื้ออยู่แล้วผมก็ขยำ ออกไป ตรงนี้ก็ระวังกันเอาเองในระหว่างที่ว่าอาจจะมีเลือดหรืออะไรเลือดออกมานะครับผม แล้วก็กำจัดทิ้งในลักษณะนี้ จบไปแล้วครับสำหรับวิธีการถอดถุงมือกันเชื้อให้ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อจากผู้บาดเจ็บสำหรับวันนี้ Gear Tips ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ